สวัสดีครับ สวัสดีพี่ๆทุกท่านนะครับ วันนี้นะครับผมพาพี่ๆมาชมนะครับพระเครื่องนะครับที่ได้เช่ามาจาก เซียรังสิตนะครับ ที่ไปเที่ยวมาเมื่อวานนะครับ ได้อะไรมาบ้างนะครับ เดี๋ยวดูกันเลยนะครับ นี่เซียรังสิตนะครับได้มา 3 ชิ้นนี้นะครับ3ชิ้นนี้นะครับ แบ่งพวกกันมานะครับ อีก 1 ชิ้นนะครับ เป็นชิ้นนี้นะครับ เป็นเหรียญเสมาอุเล็กนะครับ หลวงปู่พิมพานะครับ นี่แบบนี้นะครับ สวยๆก็สมัยก่อนเป็นหมื่นนะครับ หลายๆหมื่นนะครับ ตอนนี้เหลือหลักพันนะครับ ก็ถือว่าเป็นพระเครื่องที่ น่าเก็บในตอนนี้นะครับ สวยๆสวยๆน่าเก็บนะครับ เพราะว่าอนาคตเนี่ยแพงแน่นอนนะครับ เพราะว่าเป็นเหรียญรุ่นแรกของหลวงพ่อเลยนะครับจำนวนการจัดสร้างเนี่ย ผมจำไม่ได้ว่า600เหรียญหรือ900เหรียญนะประมาณนี้โดยประมาณนะครับ นี่ชิ้นแรกนะครับ เป็นเหรียญอุเล็กหลวงปู่พิมพาวัดหนองตะงูนะครับ ชิ้นนี้นะครับ FC เนี่ยส่งมานะครับจาก ผมจำไม่ได้ว่าจากที่ไหนนะครับเดี๋ยวแป๊บนึงนะจากที่ไหนนะเดี๋ยวนะแป๊บนึง <coughs> เขาไม่ได้เขียนบอกนะเขาไม่ได้เขียนบอกนะครับเขาแจ้ง เขาส่งมาเลยนะครับ เขาส่งมาเลยนะครับ นี่นะครับ ชิ้นนี้นะครับก็ทางผู้เชี่ยวชาญนะครับ หรือว่าพี่ๆนะครับ สายตรงเขาก็ดูไม่ค่อยชัดนะครับ เนื่องจากนะครับถ่ายรูปไม่ค่อยชัดนะครับ แล้วก็ลงสอบถามในกลุ่มนะครับทำให้พิจารณายากนะครับ ส่วนตัวผมเนี่ย ซื้อบ่อยนะครับ ก็ทำให้พิจารณาได้นะครับ นี่สังเกตดูตรงนี้นะครับ สังเกตดูตรงนี้นะครับนี่ตรงนี้เนี่ยจะมีทุกๆองค์นะครับ จะมีรอยเส้นเนี่ยเรือนๆนะครับบังคับขอบบนนะครับ นี่ตัวเก๊ออ่างจะบี้นะครับออ่างจะบี้เป็นล็อกๆนะครับ เป็นร่องๆนะครับ นี่เห็นไหมอันนี้อ้วนล่ำเต็มนะครับ เต็มฟอร์มนะครับ นี่จะมีเส้นตรงนี้นะครับ ตรงขอบเหรียญแบบนี้นะครับ ฝั่งขวามือนะครับ พอพลิกมาด้านหน้านะครับพลิกมาด้านหน้าก็ดูความคมชัดนะครับ ดูความคมชัดเป็นหลักนะครับ แบบนี้ นี่ดูความคมชัดนะครับ แล้วก็จุดที่สังเกตเลยเนี่ยเป็นขอบตัดนะครับ โดยรวมแบบนี้นะครับ ขอบตัดโดยรวมแบบนี้เนี่ยก็จะเป็นการตัดขาดไปนะครับ ตัดขาดไปนะครับ นี่แล้วก็จุดสุดท้ายเลยที่ใช้สำหรับการจ่ายตังค์นะครับ จุดจ่ายตังค์นะครับสำหรับพี่ๆหลายท่านเนี่ยนี่ก็จะมีบ่าแบบนี้นะครับ องค์นี้เดี๋ยวแป๊บนึง นี่จะมีบ่านะครับนี่เห็นไหม นี่เนื่องจากนะครับจะดูยากหน่อยเนื่องจากนะครับพระผ่านการใช้มาแล้วจะมีคราบเหงื่อคลุมนะครับ นี่ก็จะมีบ้างแบบนี้นะครับ จะมี เห็นไหมนี่จะมีเส้นนี้นะครับ จะมีเส้นนี้นะครับ เส้นนี้นะเดี๋ยวผมส่องให้ดูนะ เป็นจะเกิดจากรอยตัดนะครับ นี่เห็นไหมเป็นบ่านะครับ ไม่ชัดเลยแป๊บนึงนะ เช็ดกระจกแป๊บนึงนะ เช็ดกล้องแป๊บนึง นี่ จะเป็นบ่านะครับ จะเป็นบ่านะนี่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 มีบ่านะครับนี่นี่เห็นไหมนี่มีบ่านะครับเห็นไหม นี่มีบ่านะครับนี่ข้างหูนี่จะมีบ่านะครับนี่ เห็นไหมนี่จะสังเกตดูยากหน่อยนึงนะเพราะว่านี่นี่เห็นไหมดูจากด้านหลังก็เห็นเลยครับนี่เห็นไหมว่า ขอบเนี่ยขอบหูเหรียญเนี่ยเห็นไหมจะเป็นคนละระดับกันนะครับนี่จะเป็นคนละระดับกันนะครับนี่แบบนี้นะครับ นี่เห็นไหมนี่นี่นี่ชัดเจนนะครับนี่ นี่มีบ่านะครับนี่ตัวนี้นะครับแล้วก็ขอบข้างเนี่ย ก็จะตัดเป็นธรรมชาตินะครับจะตัดเป็นธรรมชาตินะครับจะตัดหักไปนะครับ นี่แบบนี้ องค์นี้ค่อนข้างจะดูยากนิดนึงนะครับ นี่เพราะว่า คราบขี้เหงื่อเนี่ยคลุมหมดนะครับนี่แต่โดยรวมแล้วแท้ดูง่ายดีนะครับแท้ดูง่ายดีนะครับนี่ชิ้นแรกนะครับชิ้นต่อมานะครับเป็นเหรียญ เตารีดนะครับเป็นเตารีดนะครับหลวงปู่ทวดปี06นะครับมีหูนะครับแบบนี้สวยๆเกือบเกือบหมื่นนะครับนี่สมัยก่อนหมื่นกว่านะครับสวยๆเกือบหมื่นนะครับสวยๆเกือบหมื่นนะครับนี่ก็ได้มา1ชิ้นนะครับสภาพแบบนี้ก็หลายๆพันนะครับ ต่อมานะครับเป็นเหรียญ หลวงพ่อโตรุ่นแรกนะครับนี่องค์นี้สวยนะสวยสวยเลยนะครับนี่แบบนี้นะครับ นี่เป็นเหรียญรุ่นแรกนะครับ นี่เหรียญรุ่นแรกนะครับ ต่อมานะครับก็จะเป็นนี่สิงห์นะครับอันนี้เป็นหลวงพ่อหอมนะครับนี่สิงห์ยกขานะครับหลวงพ่อหอมนะ นี่ดูง่ายนะครับดูง่ายดีนะครับดูนะ นี่ตัวเล็กนะนานๆจะเจอทีนะครับนี่เห็นไหมสังเกตดูรอยสิวนะครับดูง่ายเลยนะครับดูง่ายเลยนะครับนี่นี่นี่ นี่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 โอ้โหดูง่ายเลยตัวเล็กๆแบบนี้นี่นานๆจะเจอนะครับ ตัวนิดเดียวนะครับ นี่นี่เห็นไหมครับ นี่ ก็จะได้ประมาณนี้